Hello everybody, how are you today? I'm fine, thank you and you. Welcome to the game Resident Evil 7 ตอนที่ 3 จาก part ที่แล้วที่เราได้อ่านจดหมายไป เราจะต้องลงไปที่ห้องผ่าตัดใต้ดินถูกไหม ห้องผ่าตัดใต้ดินก็คือบันไดตรงนี้ เราจะลงไปผจญภัยกัน แต่แป๊บนึง โอเค รักษาแผลตัวเองก่อน ตอนที่แล้วคือแบบไม่ได้รักษาเลยปล่อยยาวเลย เอาแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้ เบาเสียงหูฟังก่อน เราจะต้องลงไปที่ห้องใต้ดิน มองกล้องหน่อยเขิน โอ้โห โอ้โห มันมืดจังเลย ขอเบาเสียงก่อนนะ จะได้แบบมีความกล้าในการเล่นขึ้นมาหน่อย โอ้ มันมืดจังกับแม่จ๋า เล็งไว้สิ เล็งไว้ เราต้องเล็งปืนไว้ตลอด โอ้โอ้ย โอ้ยโย มีคนมาต้อนรับ แบบดุดันสุดๆไปเลย ตุ้มยัง อุ้ยอะอะไร เศษชิ้นเนื้อมันติดบั๊กอยู่ข้างใน ไม่มีของ มีจดหมาย ลูคัส ฉันจับผู้ชายที่พยายามหนีอยู่ตลอดได้แล้ว ฉันขังเอาไว้ในเตาเผา อันซ้ายสุด หมอนั่นจะหนีไม่ได้อีก เอามันมาเมื่อมันพร้อม แกรู้วิธีเปิดตู้ใช่ไหม จำไว้ A 3ตัว แล้วก็ซ้ายมือ อ้อ แล้วก็ทาบมือ ทาบรอยมือ แกจะทำอะไรกับเด็กผู้หญิงก็ได้ แต่จำไม่ได้ ผงดินระเบิด กระสุน โอ้ยอยากคราฟกระสุนจังเลย น่าจะต้อง นี่ไง A 3ตัวความหมายของมันก็คือ ชื่อที่มันมี A 3ตัว แล้วก็มาทาบรอยมือ และจากนั้นก็จะมีพรี่ใหญ่ พรี่ใหญ่ ตัวมันใหญ่จริงอะ ตุ้มอ้าว ตุ้ม ตุ้ม โว้ย พรี่ใหญ่ พรี่ใหญ่พรี่ใหญ่ โอ้ยยา โอ้โอ้ยเจ็บ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยจะตีเปล่า ฮะมันต้องมีมาต้อนรับสิ โอเค เฮ้ย อะไรอะไรเนี่ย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  อะไรอะไร เอ้ยจ้ะ ผิดบทนะ เล่นข้ามบทนะเนี่ย มึงต้องมาต้อนรับกูสิ จู่ๆก็ย้อยลงมาโอ้เอาแล้วนะ มา เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ กระสุนหมดกระสุนหมดมึงลงกูสิไอ้ยยยยยยยโอ้ ตายสิตายสิ อ๋อ โอเค ราดน้ำให้ชื่นใจ เหลือขวดเดียว เราคาบไม่ได้ โอเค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  ทุกอย่างโอเคหมด ลาลา ลาลา ลาลาลา ลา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  แล้ว ไงต่อ เราต้องไปไหน ใครก็ได้ช่วยบอกทีที่ไม่ใช่ไอตัวหน้าขยะแขยงพวกนี้ ห้องนี้เหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ได้ เราต้องไปไหนเนี่ย จำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้แล้ว ห้องนี้ ไม่ใช่ อ้าวทางนี้ไปได้เหรอ โอเค เรา อ๋อเสียงประตู เสียงประตู โอเค ไม่เมื่อกี้มันมีเสียง มันคืออยู่ข้างหูซ้ายตกใจหมดเลย นึกเสียงตัวอะไรมา ฉันไม่ชอบเสียงตึงตังนี่เลย ห้องชำแหละห้องชำแหละเราต้องไปที่ห้องชำแหละ มันล็อกอ้าวปลดล็อก อ๋อทางเดียวกัน โอเค แล้วเราต้อง เอ้ยกุญแจไอ้นี่นี่หว่า รูปถ่ายสมบัติถ้างั้นเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบหนึ่ง <gasps> โอ้ ว้าว ว้าว ไอ้หาไอ้หานี่ไอ้หานี่ โอเค มา เสียงสั่นเลย <laughs> เสียงสั่นเลย ดีนะที่ห้องเซฟมันอยู่ใกล้ๆเก็บของหน่อย เทปเก็บ รูปเก็บ แล้วก็น่าจะหมดละผงดินระเบิดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ห้องแมงป่องห้องแมงป่อง ห้องชำแหละ โอเค แล้วก็เราไม่มี item อะไรได้ ตามนั้นคือจบ โอ้มืดตึบมาเลย ฉันยังไม่พร้อม สำหรับสิ่งที่กำลังจะเจอ แต่ก็ต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่ ที่กูไม่อยากทำ เราต้องไป ไอห้องนี้แล้วเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ อย่าให้สูญเปล่าหมุนไพร มันมีสารเคมีอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็อุ๊ยกระสุน เหลือไอเทม16 นัด แต่เราน่าจะเจอ ศึกหนัก อุ๊ปส์เผลอไอ้นี่ไปซะแล้วเผลอผลิตกระสุนไปซะแล้วเอาแล้วนะ ฮัลโหล เฮ้ย2 ตัวเลยเหรอ โอ้ย อ้าโอ้ยกูจะลังจะตาย ว้ามันตามมาด้วย อุ้ย อ่า ไม่เฮ้ย กูน่าจะเอายามากกว่ากระสุนเวน ต้องประหยัดกระสุนแล้วว่ะ เอาไงดีมีด <laughs> แล้วกัน ตายก็ตายวะ ว้าย เยอะเยอะ โอ้ย เอ้ย เอ้ยอ้าว เออ ร้องสะดังเลย ว้ายสารเคมี สารเคมีขอพวกกูอยากได้ยาก็ผลิตได้ไหม ขอบคุณ แม่งยืนเฝ้าหน้าประตูเลย <laughs> ปืนก่อนแล้วกัน โอ้โหไอห้องนี้กูจำได้อย่างเยอะ ว้าว โอ้ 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 เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันเหมือนจะมาซ้ายขวา มึงจะถึกไปไหนเนี่ยฮะ กระสุนกูหมดแล้วนะอีเวน โอ้ โห โอ้สองตัว โอ้ย หมดแล้วหมดแล้วกูหมดแล้ว หมาที่โดนตอกอ่ะ อ้าว ไอ โอ้ยกูเริ่มใหม่เลย อุ้ยมาแล้ว8 นัดต้องเอาให้หมด โอ้ย โอ้ยมันดันล้ม ถึกอึดถึกทนนัก แดงจนมองไม่รู้เรื่องเลยอะเมื่อกี้คือผมแบบไม่ได้พูดอะไรเลยคือแบบ ขอเหอะนะให้กูชนะเหอะ อ๋อ ตู้ กล่องปฐมพยาบาล อะไรนี่ อ๋อ ยาใหญ่เอ้ยเราก็ทำได้ดิ ชื่นใจ ขอเลยเต็มๆ โอเค เมื่อกี้ที่ผมเนี่ยคือผมแบบกดดันมากๆเลย มาผ่อนคลายกัน <laughs> ผ่อนคลาย ตอนนี้เราก็ได้มาถึงนะที่ห้องชั้น2ที่มี ปืนลูกซองแอบอยู่ อะไรอะคุณเบเกอร์ที่เคารพสบายดีไหมครับ นานแล้วนะที่คุณไม่ได้มาตรวจร่างกาย ผมเขียนมาเพื่อบอกว่าผมตรวจพบ เอ็กซเรย์ของคุณเสร็จแล้ว จุดมืดๆในกะโหลกของคุณมีโครงสร้างเหมือนเชื้อรา ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเห็ดรา ภาพหลอนและเสียงที่คุณได้ยินอาจเกี่ยวข้องกับการเติบโตของเชื้อรานี้ หากอาการนี้เกิดขึ้นจากปรสิตรา เราต้องรีบกำจัดมันก่อนที่จะสายเกินไป ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณกลัวนะ แต่ผมกังวลเรื่องสุขภาพของคุณจริงๆ ถ้าคุณอ่านจดหมายนี้แล้วโปรดมาที่โรงพยาบาลให้ไวที่สุดในฐานะแพทย์ของคุณ ผมแนะนำให้คุณทำการทดสอบต่อไป คอฟอร์ดแลง โรงพยาบาล ดาวี ของขาดมาก กระสุนไม่มี ยาก็หมด ฟันปลอม จะเอามาทำบ้าอะไร เบิร์กการไล่จับพวกโง่ที่ไปทั่วลานบ้านแล้วนะ ถ้าข้างหน้ามีแขกวิ่งหนีอีก ให้ซ่อนรูปนูนหัวหมาซะ พวกนั้นจะออกจากบ้านไม่ได้ ซ่อนในที่พวกนี้นะ นาฬิกาใหญ่ ห้องนั่งเล่น ผมไปเอามาแล้ว ห้องหนังสือในห้องพัก แล้วก็ห้องผ่าตัดชั้นใต้ดิน เหลือแต่ห้องผ่าตัดชั้นใต้ดิน ที่ผมยังไม่ได้ไปเอา ตอนนี้ก็ต้องออกไปข้างนอก เพื่อเอาไปเอาลูกซอง โอ้โหมันงามตาแท้ ลูกซองนี้ใส่ไป คราวนี้เราก็จะได้ไปไฟกับ daddy อุ๊ย แต่การไฟครั้งเนี้ย เรามีสิทธิ์ตายมากเลยนะ ผมพร้อมซ่าแล้ว แต่ยังไม่ได้ reload เลย 2 3 4ฮะ แค่4นัดเองเหรอ 4นัดในรังเพลิง โอเค ได้อยู่ ทีนี้เราก็ เคลียร์หมดทุกอย่าง เส้นทางปลอดโปร่ง แต่ทางนี้มันไปยังไงวะ มาเอาของ หัวหมา หัวหมาได้แล้ว เย้ แล้วก็แดดดี้มาข้างหลัง โอ้ โอ้
You
โอ้ อะไรวะ
ain't getting away.
หนีไม่พ้นหรอกเหรอ อันนี้อะไร ถีบ ได้ อันนี้มันถีบได้นะแดดดี้รู้เปล่า มันไปไหน โอ้เดี๋ยว
You kill me, and I just come right on back.
แกจะฆ่าฉัน ฉันจะกลับมาใหม่ทันที โอ้ยกระสุนหมดไอเวน reload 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 โอ้มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังโอ้
Time to grow a pair, Ethan.
แกต้องกล้าหาญกว่านี้อีธาน อะไร โอ้ย อย่าบัง อย่าบัง โอเค มีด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  ส่วนเป็นลูกซอง มาเลย
Groovy.
สนุกจัง
That's not groovy.
สนุกเหรอ สนุกเหรอ โอ้ ถ้าจำไม่ผิด มันให้เราเคลียร์ reload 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 อีไท reload reload ขอเน้นๆหน่อยเหอะว่ะ ฮะ โอ้ย พอกันที โว้ว What the hell โอ้ช่องเก็บแต่ จอง ช่องเก็บของเต็มเว้ย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้เลยไหมแกกำลังจะตาย เออ แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ เออ โดนล็อกหัวตายเลย แป๊บหนึ่งเมื่อกี้กล้องดับ แป๊บหนึ่งนะกล้องดับสวัสดีแต่ดีโว้วโว้วเมื่อกี้กล้องดับกล้องเป็นอะไรอ่ะเอ้า เดินตามมา อย่างนี้เลยเหรอ แกคิดว่า จะทำร้ายฉันได้เหรอ เออ อย่าเดิน เข้ามาเร็วนักตกใจรู้ไหมก็ตกใจ โอเค Daddy Daddy ทำไรอ่ะ อุ้ยเลื่อยยนต์เก็บไม่ได้ สนุกจัง ไม่สนุกเลยนะ เออ อ้าวกระสุนยัง reload ไม่เสร็จหรอกเหรอ โอ้ เก็บได้ไหมเนี่ยอ้าวเก็บได้เลยดีกว่า โอเค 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 Daddy โอ้ย โอ้ยกระสุนหมด 2 1โอเค เรื่อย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  เดี๋ยวแกจะเจอดี โอ้ย โอ้ย ถีบ แล้วก็เลื่อย โอ้ยบัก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  โอ้ยอย่าตกใจไปกูกลัว สนุกไหมล่ะ ดื้อจอมัน ดับไปเลยดับไปเลย หรือว่าเป็นการเซ็นเซอร์ แกจะต้องตายจริงเนี่ย
Do me a favor and stay dead.
ขอร้องล่ะ ไม่ต้องฝืนขึ้นมาอีกนะ พัง โอเค Please stop it. Stop. โอ้ ความรู้สึก เหมือน ได้ขึ้นสวรรค์ ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม <laughs> ทุกคนรู้อะไรไหมมีบางอย่างที่ผมอยากจะต้อง บอกกับทุกคน นะ ว่าไอการต่อสู้ ที่สุดแสนจะสยดสยองเมื่อกี้ ผมใช้เวลาเล่น ตั้งครึ่งชั่วโมง ผมวนเวียนตายเกิดอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักจบสิ้นผมสะใจมาก ผมตายไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง คุณยายร้องเพลง ยาย ยาย เมื่อกี้ผมปรับแสงเมื่อกี้คือคุณยายมืดตึ๊บเลย ยาย ยายมาทำอะไรอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเยอะเนาะเมื่อกี้แบบมืดตึ๊บเลยขอโทษด้วยนะทุกคนเมื่อกี้คือ มืดอ่ะ อย่างนี้ค่อยสว่างหน่อย จบแล้วนะกับบ้านหลังนี้ ยังไม่จบหรอกเดี๋ยวก็ต้องมาใหม่ มั้งนะจำไม่ค่อยได้แต่ที่แน่ๆก็คือตอนเนี้ย เราออกจากบ้านได้แล้ว อ่ะ เรียบร้อยเราออกจากบ้านได้แล้ว รู้สึกขนลุก รถบ้าน โอเค ได้แล้ว เหรียญรูป ครอบครัว มันสายเกินไปสำหรับพวกเขาใช่สายเกินไปเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว CC MAG เราไม่มีเทป ตู้เย็น ตู้เย็นไม่มียาเนาะไม่มียาไม่มีอะไรเลย โอเคร่างกายฉันรู้สึกแปลกขึ้นทุกทีอีกไม่นานฉันอาจจะกลายเป็นเหมือนกับพ่อแม่ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอฉันควรหนีไหมไม่หนีไม่ได้ถ้าเธอรู้ฉันคงตาย และก็ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่กับเธอชื่อมีอาเธอรู้อะไรบางอย่างถ้าฉันมีเซรุ่มฉันจะรักษาตัวเองฉันต้องหาข้อมูลเพิ่มอีก โอเค อ๋อไอเหรียญโบราณ อ๋อมันให้มาแลกกับไอพวกของพวกนี้ โอเคอันนี้กี่เหรียญเนี่ย9เหรียญ9เหรียญ9เหรียญฉุกไหมฉุกไหม จุดเซฟ ตอนนี้เรามี5เหรียญ เรามีอยู่แค่นี้ แล้วก็กระสุนเราหมดเกลี้ยงกุญแจเราเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อปืนพกชำรุดมันใช้ได้ปะไม่ได้ งั้นเราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เนาะเก็บไว้ก่อน โอเคตอนนี้เราเซฟอะไรเรียบร้อยแล้วเราชนะคุณพ่อแล้วก็สามารถหนีรอดมาถึงที่นี่ได้ ผมขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย